เฮ้ยครับเดี๋ยว อยู่นิ่งๆนิ่งๆ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายย่ำย่ำ
ฮุลลาฮุลลาตอนนี้นะคะเราก็มาถึงน้ำตกห้วยหลวงกันแล้วค่ะเราลงมาแล้วเย้ ภารกิจเราสำเร็จเย้ เมื่อลงมาถึงเราก็จะมีสปาปลาด้วยนะคะอ้าว มันตาดค่ะดิฉันค่ะน้ำใสและเย็นมากลงมาแล้วหายเหนื่อยเลยเนาะ
เฮ้ย
เห็นไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูคุณย่านะครับว่าคุณย่าทำอะไรอยู่
ไปเฮ้ยมันด้านนี้ว้า มาเต็มเลยดู ปลาเต็มเลยค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่น้ำตกห้วยหลวงค่ะอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ดูสิคะธรรมชาติของเราน้ำเย็นสดใสปลาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขนมอร่อยมากเลยนะคะผีเสื้อยังมาทานเลยค่ะดูผีเสื้อกินขนมมามี เด็กๆสนุกมากเลยค่ะมีความสุขมากเลยอ่ะแล้วก็มีละอองน้ำเย็นๆโผล่มาค่ะแล้วต่อไปก็จะมีรุ้งนะคะสายรุ้ง
วันนี้เราจะมากระโดดน้ำตกห้วยหลวงพร้อมแล้วค่ะ 1 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ลองขอเล่นน้ำกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ต้องเดินโดยเอารองเท้าเราจุ่มน้ำเนี่ยนะ น้ำเย็นน่ะดินก็เข้าด้วย
เดี๋ยวนะลูกแป๊บนึง
อ้าว โอ้
มีปลาด้วยปลาด้วย
ว้า มันเริ่มสูงขึ้นด้วย
ไป โอ้
ฮ่า ฮ่ามันเริ่มสูงขึ้น มันเริ่มสูงขึ้น มันเริ่มเล็กลง
มีก้อนหินด้วยนะลูกระวังสะดุดก้อนหินนะคะ ระวังนะระวังนะลูกมันลึก
อยากถอดรองเท้าเล่น
ไปลูก มีก้อนหินอยู่ตรงนี้ เดินเลยลูกเดินเลย อ่ะกอดย่ากอดย่า
ทำไมลูกเท้านะฮะ
เป็นไรมันก็เดินเองอ่ะ
อยากถอดรองเท้าเล่น
มันกลัว
มันกลัว
มันตางแงง
เดี๋ยว
อยู่ตรงก็เห็นมวนหน้า
อ้าวลงได้แล้วลงได้แล้ว อ้าวเหยียบ
อ่ะ
ตลกไอ้โบ
ม่วงมีง่วงอ่ะ
ขา
โอ้
ตกใจ
ต้องไปถ่ายมุมนู้นถึงจะสวย มาเลยตามเรามาเลย
ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้นะ
ถอดเสื้อก่อนไหม
ย่า อามีก็จะลุยน้ำเหมือนกันเหรอ เดินลุยน้ำเลย
น้องม้วนขนาดเลยเห็นบ่
เย็นกว่าตอนนั้นอีก อ๋อ เริ่มขึ้นแล้วไปเลยเหรอ
ข้ามขอนข้ามขอนเหยียบขอน
เดินไปเลยเหรอ
หิน
เฮ้ ไม่กลัวปลาเหรอ
สวยมากเลยจะหนีกลางแขนออกแล้วมองไปที่น้ำตก
ไม่กลัว
สวยมากเลย
มามีดูตรงนั้นสิมันมีของสามภาระป๊าดูนี่สิบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจังจังเลย ฝั่งนั้นมันลึกเกิน ย่ำย่ำย่ำ
มีผีเสื้อด้วยเจมิง
ว้าวเจมิ
ว้าวลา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 
เขาไม่ให้ข้ามใช่ไหมไปเนาะ
ใช่
เล่นน้ำ
ลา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 
ถอดก่อน
ไม่ต้อง
ฮงแง่ ฮงแง่
ปลามันตอดหนัง <laughs> สปาปลาค่ะสปาปลาแม่ปลามันตอดแม่ไหม
มันใส่เกงมันตอดไม่ได้
มันตอดขาหวง <laughs> ฮุลละฮุลละตอนนี้นะคะเราก็มาถึงน้ำตกห้วยหลวงกันแล้วค่ะเราลงมาแล้วเย้ ภารกิจเราสำเร็จเย้ เมื่อลงมาถึงเราก็จะมีสปาปลาด้วยนะคะจะมีปลาตอดขาค่ะมานี้อ้าว มันตอดขาดิฉันค่ะ
อย่าให้ถึงกล้องเลย
จะเมงมาเนี่ย ปลาตอดดีแห้งน้ำใสมากเลยเนาะ น้ำใสและเย็นมากเย้ โอ้เย็นดี ลงมาแล้วหายเหนื่อยเลยเนาะ นะแม่เนาะสวยมากเลยนะคะน้ำตก
ทำอะไรอ่ะ
กลัวปลากลัวปลา
ปลาเยอะเลยเหรอ
เดือบกันเดือบกันเดือบ
เฮ้ย เฮ้ย ระวังกระเป๋าย่าเปียก
ย่าว่าจะไม่ให้เปียกจะเปียกจนได้ โอ้ยไม่กลัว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 
ระวังระวัง
พาเดินพาเดินพาเดินไม่กลัวไม่กลัวพาเดิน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 
เป็นไรเหรอลูก
กลัวไปนั่งหินนั่งหินทีนี้นั่งหินถ่ายรูป
นี่ตรงนี้ไม่มีปลามานั่งเล่นได้นี่เห็นไหมมันเล่น
นี่ถ่ายรูป หินชิวๆนี่มา
ขอถอดรองเท้าได้ไหมตรงนี้
ได้นี่มาถอดไปนี่
นี่ ไหนๆก็ได้เปียกแล้วนั่งเลยมานั่งกับย่านี่จะได้ไม่โดนมา
เลย
เห็นไหมคะ
นั่งลงเล่นเลยเอาตัว
เห็น
จีโบเห็นอะไรลูก
ลงพื้นเลย
ปลา
เยอะไหม
เย็นไหม
เยอะ
กี่ตัว
ลองเดินเองไหม
5 ตัว
5 ตัว ย่าวางกระเป๋าก่อน ไหนไหน
กระเป๋าวางไว้ตรงหินนี่ก็ได้หรอแม่
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว
สนุกไหมเจ๊เมย์ โอ้เห็นไหมเจ๊เขานั่งเล่นนั่นนั่งลงรถแม่
โทรศัพท์ลืมโทรศัพท์
นั่งลงเลยยังไงก็เปียกอยู่แล้วเดี๋ยวมีให้ว่ายน้ำเลย แม่บอกว่าแม่สนุกกว่าสองตัวนี้อีก ว้าวแสงกำลังมา มิงนอนลงเลย
ดู
โบนอนลงเลย
น่าจะมีเป็นร้อยตัวเลย
แม่น่ะสนุกกว่าเพื่อนเลย
เดี๋ยวเราไปดูคุณย่านะครับว่าคุณย่าทำอะไรอยู่
ไปมิงไปนอนเหมือนย่าเร็วๆให้ป้าถ่ายรูปให้ตีขาด้วยไปเร็วๆ ไปนอนข้างย่าแล้วก็ตีขาแข่งกันไปให้น้ำมันเด้งไปข้างย่า
เอาปลาบอกว่าปลาเยอะ
ไม่เป็นไรเวลาหมิงตีขาปลามันจะหนีปลามัน
คุณย่าเล่นน้ำกับหลานนะครับ
เรียงกันมาอย่างนี้ก็ได้ป๊าป๊าถ่ายอย่างนี้เรียงกันมาอย่างนี้ก็ได้
กลัวลูก เธอนี่นอนตรงนี้นี่หมิงตีขาอย่างเงี้ยเออมันเดินหมิง
ทางแล้ว
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
เอาได้เป็นภาพกระโดด คนกินด้วยปลากินด้วย อร่อยไหม
เอาหนึ่งสองแล้วมานั่งลงนั่งลงนั่งลง
ว้า
เอาเร็ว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 ให้
มาเต็มเลยดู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  นู่นเห็นไหมน้องให้อ่ะ วิดี มากันเยอะๆนะคะดูสิคะธรรมชาติของเราน้ำเย็นสดใสปลาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูนะคะน้องเจียหมิง น้องเจียหมิงจะจับปลาค่ะยำ ยำ
ได้ความคิดแล้ว
ยำขนมอร่อยมากเลยนะคะผีเสื้อยังมาทานเลยค่ะ
ถุงเปล่ามีไหม
ดูผีเสื้อกินขนมมามี <laughs> นี่ไงผีเสื้อกินขนมมามีอย่าจับโดนนะเห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ เราจะเอาขนมลงไปให้ปลาทานนะคะมาเร็ว ไปเอาอาหารไปให้ปลา ว้าวจิโบลอยน้ำเลยค่ะ โอ้เก่งมากเลยค่ะจิโบตีน้ำค่ะ ว้าวจิโบว่ายน้ำเก่งมากเลยนะคะจิโบบ๊ายบายนะคะ โอ้ตอนนี้โบกำลังว่ายน้ำลงไปแล้วนะคะจิโบเก่งมากเลยค่ะสู้ๆค่ะ
ตามป่า
นี่ค่ะ
ปลาต่อขาว
เอาให้ปลาเลยค่ะ ว้าวตอนนี้นะคะน้องจิโบโดนปลาลุมค่ะ จิโบไม่กลัวเลยนะคะ ปลาแหวกว่ายรอบล้อมจิโบเลยค่ะย่ากำลังตามมาค่ะย่าจิโบไปหาย่าดิลูกไป ไปเล่นกับย่าไป
ลึกแล้วลึกแล้ว
ไม่เลิกหรอกไป ตามมาเลย ป๊าป๊าดูสิปลาสวยมากเลยนะเนี่ยดู ปลาแหวกว่ายเต็มเลยดูพี่เขากำลังถ่ายแบบค่ะ <laughs> แยกย้ายกันแล้วค่ะ <laughs> มาอะไรปลาเต็มเลยให้อาหารปลากันดีกว่านะคะ น้องจิโบ ให้ปลาเลยอาหารคนก็กินได้นะคะปลาก็กินได้ค่ะ ว้าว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  ปลาเยอะมากเลยจิโบ โอ้จิโบชอบอ่ะปลาดูดิโอ้มีความสุขโบไปลงไปตรงนู้นไปลูกปะไปหาย่าด้วยกันโอ้เขาว่ายลงไปเองเลยอ่ะป๊าป๊าเก่งไหมอ่ะน้องจิโบเก่งมากๆเลยตีขาด้วยค่ะจิโบ เอาใหม่เอาใหม่ว่ายใหม่เอาแล้ว ว้าวปลาไปอยู่หลังจิโบค่ะ ตอนนี้ปลาไปอยู่หลังจิโบแล้วค่ะ <laughs> ว้าวจิโบเดินลงไปแล้วค่ะว่ายแบบเดินเลยค่ะตอนนี้จิโบว่ายแบบเดินเลยนะคะ <laughs> ภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะเด็กๆสนุกมากเลยค่ะอ้าวค่ะเด็กๆ
เอาเลย
เอาให้อาหารปลาเลยค่ะ
เอาลงเลยลงเลยพร้อมๆกันหนูมันถึงจะเยอะ เอาลงเดียว
ว้าวว้าวตอนนี้นะคะปลามาทานอาหารเยอะแยะมากเลยนะคะด้านหลังของเราก็เป็นละอองน้ำฝนน้ำตกลงมานะคะว้าว น้ำตกตกลงมาจากที่สูงละอองน้ำพัดผ่านเย็นมากเลยนะคะตอนนี้
เขาไหว้ก่อน
ว่ายมาเลยว่ายมาหามี1 2 3ว้าย จิโบมาหามีว่ายมาเลย1 2 3เหยียดแขนมาเหยียดแขนมาตีขาตีขามาเรื่อยๆค่ะเอาจิโบกำลังหัดว่ายน้ำนะคะตอนนี้โอ้ตีขาตีขา
ไปแข่งกันไป
จีโบ จีโบจ๋า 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 จีโบเก่งอ่ะ ปลาดูโบดิ มีความสุขมากเลยอ่ะขยับขึ้นไปดิลูกมันลึกขยับขึ้นไปเล่นตรงนู้น
ได้นะ ยักษ์อะไรจะเป็นแล้ว
เจมิง ว้าวว้าว ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกห้วยหลวงนั่นเองบรรยากาศโดยรอบนะคะสวยมากเลยค่ะแล้วก็มีละอองน้ำเย็นๆโผล่ออกมาค่ะ แล้วต่อไปก็จะมีรุ้งนะคะสายรุ้ง <laughs> สวยมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมากระโดดน้ำที่น้ำตกห้วยหลวงนะคะพร้อมไหมคะดูน้ำตกของเรานะคะ พร้อม
วันนี้หนูจะมากระโดดน้ำตกห้วยหลวงพร้อมแล้วค่ะ
จะมากระโดดน้ำตกห้วยหลวงนะคะ
ฟิตติ้งพร้อม
แม่ตั้งใจมาก
แดดมาหนู
One, two, three.
เดี๋ยว
ได้ไหม ไปเลย
ไม่เอา
ปลาดูดิ
อะไรอ่ะ
ผีเสื้อเต็มเลย ดูอ่ะบินมาเกาะไหมเนี่ยเกาะแขนปลาปลาด้วยอ่ะหมิง พี่หมิงดูดิ กางแขนดูดิเสือมันเกาะ นี่เต็มตัวแบบนี้เลย เห็นไหมเต็มเลยสีเหลืองสีขาวเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ว้าว
อยู่นิ่งๆนิ่งๆ
<laughs> ไปกันเลยปะ
มัน รอบตัวเหรอ
มันบินรอบตัว